สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่ที่ไหน ข้างบ้าน
พัน
เราจะมาดูตัวอะไรที่โอ เราจะ
จิ้งจก
เฮ้ย เราจะมาตามหาจิ้งจกเหรอ
นั่นไง
ไหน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 
นั่นไง
เฮ้ย ใช่เปล่า เฮ้ย เราได้ยินเสียงอะไรปะ
พี่โจไปดูแล้ว
นี่ไงผมเจออยู่นี่เนี่ย
ไหนไหนที่เจอ เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นวิ่ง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 นั่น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 เฮ้ยธีเจ เฮ้ย หายไปแล้ว ตกไปแล้ว นี่ไงนี่ไง ไปไหนแล้วอะ เขาเดินเร็วมากเลยอะ แม่ว่าเขาเดินเร็วมากเลยอะไปไหนแล้ว ธีเจ หายไปแล้วอะที่เอาไฟส่องดิ เจอเปล่า
อืม
เดี๋ยวดู
มันเสา
ว้าย
นั่นไงนั่นไงที่เท้าธีเจหรือเปล่านั่นไงนั่นไงเดินอยู่นั่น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 
แม่สาบ
ที่เอาไฟส่องดิ
มาจะเจอแม่สาบ
นั่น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 เออมัน <laughs> มันไม่ใช่จิ้งจก
แม่แม่สาบ
นี่นี่เราเจอจิ้งจกอยู่นี่นี่ไงโอ้เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
มา แม่สาบ
นี่เจอ
มา
สองตัวนะ
จิ้งจก
แม่สาบ
เห็นตรงมุมเสาอย่างนี้
โอ้นี่ไงโอ้เขาเป็นเพื่อนกันเร็ว นี่เขากำลังจะแบบไปนอนแล้วหรือเปล่าอุ้ย อุ้ยนั่นออกมาแล้วเว้ยเว้ย เว้ย
ตัวนี้แล้วตัวนี้แล้ว
นี่ไงนี่ไงตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้
นี่ตัวนี้ก็เป็นผู้ชายผู้หญิงโอ้ยหนีไปแล้ว อุ้ยอย่าไปเคาะไม่เคาะไม่เคาะไม่ได้เดี๋ยวพัง
ไปที่แม่แม่สาวกัน
ไปดูที่แมงสาบอยู่ไหนอะมีแมงสาบด้วยเหรอ
นี่
บ้านเรามีโอ้นั่นไง นั่นไงนั่นไงแวบๆโอ้โหนั่นไงที่เจระวัง มีตัวนึงแน่ เฮ้ยเจ้าแมลงสาบมันน่าขยะแขยงเนาะ
ได้
ไปเถอะเราไปเถอะเราดูซิมีตัวอะไรอีก ทีเจไม่เคาะ ทีเจห้ามเคาะนะเอาไป ดูซิทีเจมีตัวอะไรอีก โอ้ยตรงนี้มีหรือเปล่า นี่ตรงตรงห้องทำงานเรา
แม่
ฮะ
ที่จะอยู่ตรงนี้
หืมโอ้มันอยู่ข้างบนเหรอเนี่ย เจชอบเคาะเนี่ยไฟไม่ติดนะ
นี่
ไหน
นี่จบ้
โอ ยนั่นเพียบเลยโอ้ตัวเบลเลอร์เลย ใช่ป่ะตัวใหญ่ป่ะ ตัวเบลอเลยตัวใหญ่ปะ
ไง
ดูสิมี
เอาตัวแก้วกินมาดีกว่า
ไม่เอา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 ยังไม่เอา เดี๋ยวดูที่ตรงนี้มีหรือเปล่า หาจิ้งจกกันแล้วนั่นไงนั่นไงแอบดูในซอก เด็กๆมาดู
ไหนไปดู
เร็วเข้านั่นไงอยู่ในซอกเห็นป่ะนั่นนั่นเดินออกมาแล้วเดินออกมาแล้ว นั่นนั่นนั่นมันกินแมลงไปแล้วที่โอ
นี่นี่
นั่นกินแมลงไปแล้วน่ะ
แม่ ที่เดที่เดไอ้นี่
เฮ้ย เขามองเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงจิ้งหรีดหรือเปล่า
นู้ ที่ลี
เสียงอะไรอะ
ติ้งลี
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ว่าไง ไหนไหนเอาไฟดับอีกแล้ว เอา ไปดูซิหมดหรือยัง
เราคนเรา
มีต้นไม้แล้วมีอะไรหรือเปล่าอย่าไปเข้าไปใกล้นะ เผื่อมันมีแบบ แมลงที่มีพิษมันจะออกมาต่อยเรานะ ห้ามแบบเข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะว่าเขาอุ๊ย ไฟไฟติดไฟสารติดแม่ตกใจ เราเจอหมดหรือยังเราหมดหรือยัง
หมดแล้ว
อืมแสดงว่าบ้านเรามี มีสัตว์อยู่สองชนิดก็คือว่าจิ้งจกกับอะไร แมลงอะไร
เป็นเมษา
อ๋อจิ้งจกกับแมลงสาบแค่สองตัวใช่ป่ะ
รู้รู้เลย
โอ้มีหลายตัว อ๋อ
รู้
นี่ดูไปแล้วไงตัวนี้เขากินเขากินโอ้ยเขาหนีแล้ว เดินหนีเฮ้ยน่ะ ไม่ว่าเรามีเจออีกหนึ่งชนิด นั่นก็คือจิ้งหรีดหรือเปล่า เดี๋ยวลอง ฟังเสียงจิ้งหรีดสิ
ไม่เอา
เอ้า
ดูเขาบิน เขาบิน
ไหน น่ะ
เข้าบ้าน
<laughs> มันไม่ได้น่ากลัวเขาก็จะเป็นแบบตัวที่ที่แบบมีขาเหมือนตั๊กแตนไง จีเจไม่เคาะสิตายแล้วน้ำมูก มามาแม่เปิดให้อือหือ
ไป
เราได้ยินเสียงจิ้งหรีดหรือเปล่าจีเจจิ้งหรีดอ่ะ จิ้งหรีดอ่ะได้ยินเสียงจิ้งหรีดเปล่า ได้ยินเสียงจิ้งหรีดเปล่า
ป้าเร็วมาแล้ว
อ๋อบายบายก่อนบายบาย บายส่งจุ๊บด้วย